สวัสดีครับ วันนี้มา พบกันอีกนะครับ กับ สมุนไพรพื้นบ้านนะครับ สมุนไพรชนิดนี้ เขาเรียกกันว่าว่านหางจระเข้นะครับ ว่านหางจระเข้นี้ ก็มีสรรพคุณ มากมายนะครับ แต่ก็จะ นำมาพูด นำมาพูด เป็นหลักๆก่อนนะครับ คือว่านหางจระเข้นี้มีสรรพคุณ เกี่ยวกับ ใช้ รักษานะครับ ใช้รักษา โรคกระเพาะโรคลำไส้นะครับ ใช้ประสานแผล ในลำไส้ในกระเพาะนะครับ คือใช้วุ้นนะครับ ใช้วุ้นขาวทำให้สะอาดนะครับ เอาเปลือกเอาอะไรออกดีๆทำให้สะอาดแล้วก็ใช้วุ้นนะครับ กินรับประทานเข้าไปเพื่อประสาน ลำไส้ กระเพาะนะครับ ให้ดีขึ้นนะครับ แล้ว ก็สามารถนำวุ้น ที่ล้างสะอาดแล้วนะครับ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ไม่เล็กเท่าไหร่ไม่ต้องเล็กมากนะ เอาไปเหน็บเหน็บ เหน็บที่รูทวารนะครับสำหรับผู้ที่ เป็นโรคริดสีดวงทวารนะครับ สำหรับผู้ที่เป็นโรคริดสีดวงทวารนะครับ ใช้วุ้นนะครับ เข้าไป เหน็บไว้ในรูทวารนะครับริดสีดวงทวารก็จะหายนะครับ ด้วย ฤทธิ์ของ วุ้นว่านหางจระเข้นะครับ อีกอย่างหนึ่ง วุ้นว่านหางจระเข้นี้ ก็ ใช้ ในการบำบัดรักษา ผู้ที่ถูกน้ำร้อนลวกนะ ผู้ที่ถูกน้ำร้อนลวก ก็ใช้วุ้นนะครับ มา ถูถูนะครับ มา ลูบไล้ตรงที่ ถูกน้ำร้อนลวกนะครับ มันก็จะทำให้แผลนั้นไม่ ลุกลามนะครับ ก็จะทำให้แผลนั้นหายง่ายหายไวนะครับสำหรับ ผู้ที่ถูกน้ำร้อนลวกนะครับ ไฟลวกก็เหมือนกันครับ ไฟลวกก็ใช้วุ้นของว่านหางจระเข้เนี่ยครับ มาถู ถูให้ทั่วครับ อาการของ ไฟลวกหรือน้ำร้อนลวกก็จะหายได้ใน ไม่ กี่นาทีนะครับมันก็จะไม่ปวดไม่แสบไม่ร้อนนะครับ สรรพคุณของ วุ้นว่านหางจระเข้ก็จะทำให้ ตรงที่ไฟลวกน้ำร้อนลวกนั้น เป็นแผลดีนะครับไม่ไม่ ไม่ลุกลามนะครับมันก็จะหายไวนะครับ เนื้อเซลล์อะไรก็จะประสานกันง่ายกันไวนะครับ ติด ง่ายเป็น เนื้อ ปกตินะครับ จะไม่มีบาดมีแผลอะไรนะครับ สำหรับ การใช้วุ้นหางจระเข้มา ใช้กับผู้ที่ถูกน้ำร้อนลวกไฟลวกนะครับ แล้วก็ มี สรรพคุณทางด้าน ทางด้านดับพิษร้อนนะครับ ดับพิษร้อน แล้วก็ ดับพิษร้อนถอนพิษไข้นะครับ ผู้ที่มีอาการร้อน ในร่างกายหรือถูก ร้อนเกิดจากอะไรก็ตามนะครับที่ก่อให้เกิด ความร้อนในร่างกายนะครับ ก็กินอันนี้กินวุ้นว่านหางจระเข้ก็มันก็จะบรรเทาแล้วก็ อาการดีขึ้นนะครับ แล้วก็จะ ช่วยในด้านการถอนพิษไข้นะครับ ถอนพิษไข้ โดยการกินเหมือนกันกินวุ้นว่านหางจระเข้ครับ จะช่วยถอนพิษไข้นะครับ เพราะว่า ว่านหางจระเข้ นี้ มันเป็นพืช เย็นนะครับ เป็นพืชเย็นจะช่วยดับพิษร้อนถอนพิษไข้ได้อย่างดีนะครับ สำหรับ ว่านหางจระเข้นะครับ ครับผม ก็ขอพูดไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับว่านหางจระเข้ครับสวัสดีครับ